สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอป หมากรุกนะครับไทยเชดดูเอลนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านห่าน17นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ คู่ต่อสู้ครับก็มาด้วยม้าเทียมเรียงพลนะครับ ม้าเทียมเรียงพลก็จะนะครับ เล่นหน้าเบี้ยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จังหวะนี้เราก็ทิ่มเบี้ยสกัดไว้หน้าเบี้ยมาแล้วนะครับ จะกินตัดเรือเราจะขาดข้างหลังนะครับ คู่ต่อสู้มาเบี้ยเอานอกมาแลกในอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นทรง ปีก ทรงของไข่แมงป่องนะครับ ก็จะตีจากด้านข้างสองข้างเข้ามานะครับ เราก็ตีตรงกลางนะครับ คู่ต่อสู้ถ้าคู่ต่อสู้ตีด้านข้างสองข้าง เราก็ต้องตีตรงกลางครับเป็นการแก้กันนะครับ แก้ทางหมาก นะ จังหวะนี้ เอาเม็ดขึ้นไปครับนะทีแรกว่าจะเอาโคนขึ้นไป แต่ว่าเม็ดเราจะไม่ได้ใช้งานครับโดนทิ่มม้าในตำแหน่งนี้ก็ฉีกออกไปทางด้านปีกขวาครับ ปีนกำแพงไปครับ จับโคนไว้ก่อน คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาทางด้านปีกขวาเราก็กินสวนขึ้นไป กินมากินกลับไม่โกงครับ ทิมเบี้ยตำแหน่งนี้จะตัดเข้ากลางไหม ถ้าตัดเข้ากลางเราใช้โคนกิน ถ้าก็ปั๊มเบี้ยมาเราก็ดันโคนขึ้นไปเลย นะครับ จังหวะนี้กินตัดไปก่อนครับ คู่ต่อสู้กินเข้ามาเอาเรือออกมา ขยับมาทางด้านปีกขวา เพื่ออนาคตเราจะส่งเบี้ยขึ้นไปไล่โคน ไล่โคนเขาก็ขึ้นมาไล่ม้าเราอยู่ดีเนาะ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันครับนะแต่ว่าเดินไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้ทำท่า ป้องกันการทิ่มนะครับ จะซ้อนเรือด้วยหรือเปล่า จังหวะนี้เอาไงดี เอาขุนขึ้นไปผูกเบี้ยไหม เอาขุนขึ้นไปผูกเบี้ยก็ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่2พฤศจิกายนครับเอาเรือมาซ้อนก็ขยับเรือไปผูกม้าครับ จริงๆเราไม่ต้องผูกก็ได้ เราจะพลาดหรือเปล่าเขาโยนโคนได้นะเนี่ยพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ มือไวจริงๆครับกินเข้าไปครับนะครับ ก็ยอมเสียม้าไปนะครับยอมเสียม้าไป ก็เมื่อเราคิดพลาดคิดไม่ลึกนะครับ แต่เราได้เบี้ยสูงนะครับก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ ทิ่มเบี้ยสูงไปเลยครับนะครับ อย่างน้อยก็สกัดม้าได้1ตัวนะครับ แต่ม้าอีกตัวหนึ่งคู่ต่อสู้ก็ขึ้นมาได้เหมือนกันก็ ก็ดีที่สุดครับนะครับทิ่มสูงขึ้นไปครับ เม็ดคู่ต่อสู้ก็ไหลมาได้เหมือนกันครับคู่ต่อสู้กินแล้วนะครับกินแล้วเอาเบี้ยกินขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้จะเอาเรือกินเลยไหมถ้ากินกินกินเราขุนติดเขาเรือกลับ เบี้ยเขาก็ขาดโอ้โหแต่ขุนเราลอยดีจังเลยคู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ กันดีนะครับ ใจเย็นมากนะครับก็เอาม้ามาจับเบี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เอาเรือมาประกบคู่ครับก็โจมตีเบี้ยตัวนี้ขอคืนสักตัวนึงก็ยังดีนะครับ ถ้าเสีย2-1เสียเบี้ยตัวนี้ไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้กินแล้วครับ กินมากินกลับไม่โกงครับ ตอนนี้เรามาดูตัวหมากกันนะครับเม็ดเม็ดคู่เม็ดคนคู่คนม้าคู่ม้าโอ้โห ม้าอีกตัวหนึ่งกับเบี้ยสู้โคนนะครับไก่เก้าฟ้าเป็นรองนะครับ เปิดหมากไม่ดีนะครับ ตอนนี้ถอยม้ากลับมาครับก็มีไอเดียนะครับ จะนำเรือขึ้นไปหนึ่งตา แล้วเราจะเอาม้าขยับไปริมกระดานนะครับ ตาที่2ครับแถว2จะไปจับกินเบี้ยคืนนะครับ อย่างน้อยก็ให้เป็น โคน สู้ม้าก็ยังดีนะครับยกม้าขึ้นไปครับ ขอคืนครับขอคืนนิดนึงครับเมื่อกี้เราเสียจังหวะไปแล้วเสียหลักไปแล้วนะครับ ก็ ต้องค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปนะครับ ยกม้าขึ้นมากินเลยครับ ยกม้าตัวนี้ขึ้นมาไม่มีอะไรนะครับในกอไผ่นะครับ ตาต่อไปก็เป็นตาของ คู่ต่อสู้เดินนะครับท่านห่าน17นะครับ เอาม้ามารุก ขยับขุนให้ดีนะครับ ถ้าฉีก <laughs> ถ้าขยับไปใต้โคนนี่โดนเลยนะครับก็จะเอาม้ามารุกให้โคนกินพอโคนกินเสร็จปุ๊บเอาม้ากลับมารุกอีกทีหนึ่งกินเรือเราโอ้โห แสบมากนะครับ ถึงกับหมดตัวเลยนะครับจังหวะนี้ก็เอายังโอเคครับจะสู้มารุกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ไม่ติดตารุกนะครับขยับลงมาครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงต่อ เอาม้ามาไล่เรือไหมถ้าเอาม้ามาไล่เรือมาจริงๆครับก็ขยับขึ้นไปแถวที่3ครับนะครับชอช้าง6นะครับแถว3ขยับม้ากลับมาจับเม็ด ต้องหาตัวช่วยแล้วครับขยับเม็ดมาช่วยหน่อย ตาต่อไปครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไง ท่านนี้ ก็บุกดีนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็พลาดช่วงแรกนะครับ เสริมเม็ดมาอีกหนึ่งตัวนะครับของสีขาวนะครับ จังหวะนี้เอาไงดีครับระหว่างถอยโคนนะครับถอยโคนลงมาช่วย ช้าไปไหมนะครับดันเม็ดขึ้นไปเลยครับนะครับ ไปผูกม้าไว้ก่อนนะครับ เรือเราจะได้เป็นอิสระนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมารุกก็ขยับขุนขึ้นไป รุกอีกไม่ได้นะครับ เอาเม็ดมาไล่ม้า ถ้าเรากลับมาจับเม็ด ม้าเราก็จะเดินไม่ได้เลยนะครับคู่ต่อสู้ก็จะเอาเรือมารุก ตก8อาการไม่ค่อยดีครับยกม้าขึ้นไปเลยครับนะครับขึ้นไปป่วนไปก่อกวนบ้างครับเปิดทางเรือครับ ไหนๆก็จะโดน คอมโบนะครับคู่ต่อสู้บุกเรานะครับเราก็ ขึ้นไปก่อกวนบ้างนะครับมีเรือกับม้านะครับ จุดมุ่งหมายถ้าเราม้าไปลงบ่อได้จะดีมากนะครับ แต่ก็มีโคนของสีขาวยืนอยู่ครับจังหวะนี้โดนรุกครับก็ขยับครับ รุกอีก ขยับไปหลังโคนเลยนะครับ คู่ต่อสู้จะกดไหม ถ้ากดเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนเลยครับขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเพราะว่าม้าคู่ต่อสู้จะลุกได้นะครับ ขึ้นไปหนีไปอยู่ข้างบน ก็ต้องไปตายเอาดาบหน้านะครับก็เป็นภาษาของหมากรุกนะครับ ตายของหมากรุกก็คือจนนะครับ จนกับโดนกินนะครับ จังหวะนี้ก็รุกก็ปักก็ไปหนึ่งดอกครับเพิ่งจะได้ลุกเขาบ้างนะครับ ไหนๆก็ได้ลุกแล้วนะครับก็แถมอีกหนึ่งทีครับปักก็ไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คุณนี้ไปไหนเห็นมันตอนนี้ก็ขยับม้ามานะครับ ตอนนี้ก็อ้าวโดนไล่อีก โดนไล่ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับนะครับ ขุนหลบก็ปักเข้าไปอีก เหมือนไก่ก้าวฟ้านะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ เล่นทั้งเกมไม่ได้ลุกเลยนะครับพอได้ลุกก็ลุกใหญ่เลยครับ4 ที 5 ทีนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับหรือทาง TikTok ก็ดีนะครับ ฝากกดใจนะครับฝากกดหัวใจ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและกันครับจังหวะนี้ดีที่สุดนะครับ ต้องเอาเรือมาผูกเม็ดนะครับ เราไปก่อกวนได้ลุกตั้ง4ดอกนะครับลุก4ดอกนะครับ ก็ยังบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ <laughs> เขาจะรับเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับจังหวะนี้ครับนะครับ ก็เอาม้ากลับมาต่อนะครับ ปักษาแหวกรังครับระหว่างม้าจะกินเราไหม นะครับ อ้าวแต้มนี้ไล่เรือแลกคนละลำแล้วก็รามสูรขว้างขวานครับนะครับปักเข้าไปครับลุกเข้าไปหนึ่งดอกคู่ต่อสู้เสียเรือฟรีนะครับโอ้โห เจอแต้มรามสูรขว้างขวานนะครับ จังหวะนี้ก็ได้กินเรือฟรีไปในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้เสียเรือตัวเก่งไปแล้วนะครับโอ้โหยอมแพ้เลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันครับทักทายแนะนำแต้มกันได้นะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ